ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะ รถคันนี้คือรถไฟฟ้ารุ่น M01T 5 ที่นั่งเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์เดิมเป็น 5 ที่นั่ง ข้างหน้า 1 ที่นั่ง แต่นี่เพิ่มนะคะเป็น 2 ที่นั่ง กลาง 2 ที่นั่ง ท้ายอีก 2 ที่นั่ง ปรับยืดหดที่วางเท้าได้ เป็นกล่องเก็บของ ปรับเป็นกระบะได้ค่ะ แล้วที่สำคัญเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้ขาเลยและรุ่นนี้ เพิ่ม 1 ที่นั่ง M01T 74,900 บาท เพิ่มที่นั่งอีก 2,500 บาท เป็นนั่งได้ 6 ที่นั่ง สีนี้นะคะคือสีเขียวพาสเทล และมีสีให้เลือกอีก 7 สี ใครสนใจทักมาเลยค่ะ